แบบนี้ส่วนมากมันจะเป็นสายอ่างทอง
อืม
ดูง่ายดี
สุดๆเลยครับอ่า
ตะกั่วปู่ยิ้ม
อืมโอ้โห
อ่าตะกั่วพ่อเนียมตะกั่วปู่ยิ้ม ตะกั่วปู่สุขนี่ยุคเดียวกัน
อือหือ
ก็ ทุกธุรกรรมของผมผ่านหน้าไลฟ์สดหมด
ใช่
มันเป็นการการันตีความจริงใจ ไม่ได้ไปนั่งหลอกขายมุมตึกนี่
อยู่ปะ
กล่องเนี้ย ทุนสี่หมื่น พระในกล่องเนี้ยสององค์ ก็ประเมินค่าไม่ได้แล้ว
ใช่
ถ้าเป็นผม เก็บไว้แล้วแบ่งทีละองค์ ต้องมีองค์ละสี่หมื่น สององค์ก็แปดหมื่น เหรียญท่านเป็นเบญจภาคีของประเทศไทย กล่องนี้ขอเลขสวยเลยสี่หมื่นสี่
ที่ท่านได้รับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสี่หมื่นสี่พันนะครับชุดนี้
อีกหนึ่งกล่องที่ประทับใจ
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสี่หมื่นสี่พันนะครับชุดนี้ เจยูบอกว่า ซื้อเพชรขาดทุนเช่าพระกำไรชัวร์ๆค่ะ เช่าพระกับ
ขอบคุณครับ
เพชรสันความสบายใจสุดแล้ว มีปูสุกแน่ๆเอาสี่หมื่นสี่นะครับพี่ทวีพี่ทวีขึ้นแล้วโอ้โห
ไข่ปลาขึ้นยัง นี่ฮะ นี่ ประภามณฑลเนื้อผงพุทธคุณปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า
โอ้ย
ต้องเท่าไหร่
โอ้โหอันนี้ก็หลายหมื่นแล้วพี่
อ่ะองค์ต่อมา หนุมานแบกแท่นปู่สุข
อืม พระเหมากำไรทุกชุดขอบอกพลาดแล้วที่ไม่ปิด อ่าสวัสดีพี่บ่าวเคครับ
ครับ นี่หนุมานแบกแท่นปู่สุข
อืม ของของ
นี่
ประมูลทีละองค์ได้ครับพี่สักครู่รอชมชุดแม่กองด้วยครับวันนี้ อ่า
เหรียญมหาธาตุ
อาจารย์ให้ชุดไหนเด็ดชุดนั้นเลยครับ
ต้องบอกว่า ผมใช้ความรู้ของผม ในการหาพระ มาให้ เพื่อนๆ ที่อยากได้พระอยากเช่าพระ
ปูสุกเหนือผงหายากยากยากอ่าแบกแท่นองค์เดียวก็เกินทุนแล้ว
อ้าว
ไอปีมันมันได้โอ้โห
อันนี้ เป็นของชอบของผมอยู่แล้วเอาเหรียญ นะบรมธาตุนครศรี
โอ้โห สุดๆ
บรมธาตุนครศรีทีเด็ด
อือหือ
ถ้าปีหกศูนย์ก็ หลายหมื่น
ใช่
อ่า นี่อันนี้แปดกว่า
อือหือ
อ่ะนี่ก็ที่คุณไปไหว้องค์พ่อจตุคามกันนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่โอ้พิธีใหญ่พี่ เท่าไหร่ครับองค์นี
พี่ทวียังไม่มาเลยนี่
้
เอฟ ซี ท่านก็จะอยู่ นะครับ โอเบี้ย อันนี้เบี้ยเปลือย แบบนี้ส่วนมากมันจะเป็นสายอ่างทอง
อืม
ดูง่ายดี
สุดๆเลยครับอ่าอยากได้อยากได้
แบบนี้ส่วนมากจะเป็นสายอ่างทอง โหนี่ความเก่าของเบี้ยเป็นไง
โอ้โหสุดๆพี่ชุดนี้ บรมธาตุพ่อท่านขายมาเสกด้วยครับ
แน่นอนครับ
อ่า พ่อนุ่มนางในอ่าหลวงพ่อนุ่มพี่ไพบูลย์โอ้โห
นี่เห็นไหมถ้าความพระแท้ดูความเก่า กันทุกอย่างกันสิ่งไม่ดีเบียร์พอนุ่มเอาสี่พัน
อ่า ฮะ
สี่พัน
เบียร์พ่อนุ่มเอาสี่พันครับพี่ใครรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสี่พัน ปิดสี่พันปิดสี่พันโอ้โห เป็นพี่สักครู่นะครับโอ้ขึ้นมาไม่ทันมองไม่ทันเลย เป็นพี่เป็นพี่ พัดมงคลนะครับปิดสี่พัน
พี่ผมบอกเลยเบี้ยพ่อนุ่มเนี่ยถ้าดูง่ายๆแบบนี้นะ หลักหมื่นหมด
อืม พี่
อยากให้เฉยๆ
โอ้โหพี่ทรงศักดิ์ปิดไม่ทันนะครับเป็นพี่พัดมงคลได้นะครับรายการนี
ผมเรียก้ว่าอยากให้เฉยๆ
โอ้โห เด็ดจริงชุดนี้
เหรียญเนี่ยอันเนี้ย นี่ครับแปดกว่าบรมธาตุบางคนเล่นเป็นหกกว่า นี่ นะครับแปดกว่าบรมธาตุเอาไปสองพันห้า
เอาสองพันห้าพี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสองพันห้าร้อยบาทนะครับ
อยากให้เฉยๆ
ปิดสองพันห้าเป็นพี่ไพบูลย์ได้นะครับรายการนี้ เป็นพี่ไพบูลย์ได้นะครับโอ้โหพี่ณัฐวรรณไม่ทัน
โอ้นี่ผมให้อะไรที่เข้าใจง่ายกับเพื่อนๆอันนี้ซองเดิมๆเลย นี่เหรียญพระเจ้าตากสินซองเดิมๆเลย นี่เอาห้าร้อย
เอาห้าร้อย พี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยห้าร้อยครับโอ้โหเหรียญเจ้าตากพี่พี่กิตปิดห้าร้อยพี่ณัฐวรรณไม่ทันนะครับ
ซองเดิมๆนี่
อ่า
อันนี้หนุมานพ่อหลุย หัวโพบ้านผม
อ๋อ
ขอเก็บไว้ก่อน
เจ้าตากปูทิมเซกแต่ละชุดหยุดไปอยู่จริงๆกีบบัวที่ไหนครับ
ใช่ แม่ คือจริงๆเนี่ยพระปู่หินนะ
ปู่สุขปิดสองหมื่นห้าได้ไหมครับพี่คณาทิพย์
เป็นของผมไปแล้วใจเย็นๆก่อน
เช่าพระกสันขวานมั่นใจสุดแต่ละชุดหยุดไม่อยู่หลายคุณภาพ
จริงๆเนี่ยเป็นสมเด็จปู่หินลงกุนะ
ใช่
เนี่ยสมเด็จปีแปดห้าปู่หินเนี่ยแล้วมาลงกุ
คลาสสิก คลาสสิกมากโอ้โหพี่ดูพิมพ์
นี่
เท่าไหร่ครับองค์นี้
ปู่หินลงกุเอาไปสองพัน
ฮะ
สองพัน
โอ้ราคาน่ารัก
แบงค์ได้ปู่สุขมาสององค์แล้วทุนสี่หมื่นแล้วเราจะทำยังไงอะ
อืม โอเคได้พี่ปิดแล้วตามด้วยสองพันนะครับปิดสองพันพี่ณัฐวันโอ้โห
ปู่หินลงกุประวัติเขามีครับ
เขาเป็นคนเดียวที่ลงบ่อน้ำมนต์ได้
อ่านี่
โอ้โห
นี่จะไปเลี่ยมทอง
กีบบัวเกิดกีบบัวพี่
ก็เดี๋ยวเอาไว้วันหลังค่อยคุยกันวันนี้แบ่งไปก็ เขินนะ
อืม
นะเนี่ยก็เป็นมรดกของผมก็คือยังไม่ได้คืนทุนที่เหมามาหรอกแต่ว่าเหลือเป็นพระเก็บไง
อืม
เอาง่ายๆนะ อะไรที่แท้แล้วเนี่ยเวลาหยิบมาคุณจะดูง่ายแบบนี้
อือ กลีบบัวปูบุญพี่อุบวร
ดูดิ ตะกั่วร้อยองค์ยังไม่เท่าผงองค์หนึ่งเลย
อือ
เนื้อเหมือนเนื้อเนื้อยังกับสมเด็จ
ใช่
ปิรันขาวหรือว่า
อร่อยจริง
ปู่คำอมรินทร์เนี่ย
อืม เนื้อเดียวกับปิรันข่าวเลย
ใครพูดใครบอกปิรันขาวสุดยอดนะ
อ่าพี่ทรงศักดิ์เปี่ยมอำธรพระแท้เข้าใจง่ายๆครับ ใช่เลยครับอาจารย์เทียบยุคได้ตรงเป๊ะเลย อ่า โอ้โห ประมูลประมูลหนึ่งนาทีมามามา
เอาไปเลี่ยมทองก่อน
ปูสุกมาหาอาจารย์บ่อยมากเท่าที่ดูไลอาจารย์มา ปูหินจะเอาพระสมเด็จของท่านกองข้างกุฏิแล้วใช้น้ำมนต์ลดให้ ทำให้พระสมเด็จของท่านมีคราบน้ำมนต์คล้ายคราบกรุอ่า
อ๋อใช่ใช่น้ำมนต์
ขอแบ่งปูสุกเหนือผงพี่คณาทิพย์อ่า
อย่างเงี้ยคนเป็นแย่งกัน แบบเนี้ยพี่ต้องดูเป็นนะพี่จึงจะ แขวนโชว์แล้วคุยกับคนที่รู้ แบบเนี้ย ของที่สร้างน้อยมีน้อยเผลอๆเอาไปอ่ะแล้วพี่จิตไม่แข็ง
อืม
คนบอกไม่มีสร้าง เดี๋ยวพี่จะตกใจ เอาไอ้ที่แบบว่าไม่ตกใจดีกว่า
อืม ปูสุกปูสุกเลยได้ครับพี่ขอเนื้อผงประพามณฑลโอ้โหเนื้อยังกระสมเด็จ
อ่าถ้าแบบไม่อ่าใช่เหมือนสมเด็จปกโพวระฆัง
อืม
ถ้าแบบไม่ตกใจก็คือหนุมานแบกแท่นนี่
โอ้โหเนื้อ
อ่าอย่างนี้ไม่ต้องตกใจ นี่ตะกั่วร้อยปีแบบนี้ไม่ตกใจ
ดูง่ายเลยครับองค์นี้
เออ นะเอาตะกั่วร้อยปีแบบนี้ได้ไม่ต้องตกใจนะ ดีไหม
จัดมาจัดมา
หนุมานแบกแท่นหลวงปู่ศุข
อ่า ปิดหนุมานสามหมื่น
อ่าอย่างเงี้ยไม่ตกใจแน่นอน
เดือดแน่นอนครับรายการนี้
นี่
หนุมานแบกแทนยอดนิยม ชอบครับจิตไม่แข็งชีวิตแก้ม
อ่าใช่ เอาที่เข้าใจง่ายไปแต่เมื่อไหร่ที่คุณเล่นเป็นจิตแข็งแล้วอะของที่หนึ่งเดียวอะ
ตะกั่ว
ครูไม่มีราคากลาง
อืม ดูง่ายเลยครับความเก่าเป็นเหตุตะกั่วเดียวกับพ่อเนียมวัดน้อย
โอ้ถ้าอย่างนี้ถือว่าดูพระเป็น
อ่า
ตะกั่วพ่อเนียมตะกั่วปู่ยิ้ม
อืม
อ่าตะกั่วพ่อเนียมตะกั่วปู่ยิ้ม ตะกั่วปู่สุขนี่ยุคเดียวกัน
อือ มาเลยมาลุย <laughs> สวัสดีพี่สมพงษ์พุทธคุณครับสวัสดีครับพี่อ่า
นี่
รอประมูลนานแล้ว แท้ๆต้องดูแบบนี้ครับปูสุกปลาของมะขามเท่า เปิดแรกมาเวลาเดินครับแขวนแบบนี้สบายใจ
สองนาทีประมูลรายการแรกนาฬิกาหาย
มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
นาฬิกาหาย
มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว เหมือนเห็นรอยจานบางๆมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
คือแบบนี้ผมให้ที่มาตรฐาน มีคือคำว่ามาตรฐานเนี่ยคือเขาซื้อขายกันแล้วเห็นแล้วพระนะถ้าเขาซื้อขายกันแล้วพิมพ์แพงเล่นไปเถอะครับแพงๆถ้าอะไรที่พิสูจน์ได้ว่าแท้แต่พิมพ์ยังไม่แพงก็แท้ก็เล่นถูกหน่อย แต่อันนี้คือพิมพ์แพงครับพิมพ์หนุมานเนี่ยแบกแท่น
มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย มาที่สองหมื่นบาทแล้ว อยู่ที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
นี่
ตะกั่วเดียวกับพ่อเนียมวัดน้อยเลย
ถูกต้องครับ
มาที่สองหมื่นห้าพันบาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
ตะกั่วร้อยปี
พระปู่สุขแขวนแล้วชีวีไม่วอดวาย
ลูกศิษย์ปู่สุข นะ ไม่ได้ นะเขาบอกว่าลูกศิษย์ปู่สุขไม่มีเป็นโจรนะมีแต่เป็นเจ้าใหญ่นายโตมีแต่เป็นคนร่ำคนรวยพระหลวงปู่สุขจึงองค์เป็นล้านล้านเนี่ยครับ
มาที่สามหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
เท่าไหร่นะ สามหมื่นบาทนี่คือพ่อกลัวยังไม่ได้เลยปู่หลิวยังไม่ได้นี่ที่ปู่สุขปู่สุขที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะได้แขวนคอนั่นแหละ ต้องผ่านตาเซียนแล้วจ่ายหลายๆแสนนั่นแหละ ประกันแท้ตลอดชีพ
อยู่ที่สามหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย
โอ้ปูสุกสามหมื่นกว่าบาท
มาที่สามหมื่นสามพันบาทมาที่สามหมื่นสี่พันบาทมาที่สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทมาที่สามหมื่นห้าพันบาทแล้ว
โถ ปูสุกสามหมื่นกว่าบาทอนุมานแบกแท่นอะไร
อยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่สามหมื่นห้าพันบาทแล้วมาที่สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอนไม่ไหวแล้ว
โอ้โห อยู่ที่สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับผาหลักแสนนะครับ
เสียดายพระ
ราคาขนมมากมากอยู่ที่สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย ปิดไปที่พี่คณาทิพย์นะครับสามหมื่นห้าพันหกร้อยบาททวน ถ้าราคานี้เสียดายแทนอาจารย์เลย อยากได้เนื้อผงโอเคครับพี่แท้สบายตาสบายใจ ยินดีด้วยครับพี่สุดๆเลย
โอเคพอกันเลยหรือยังเพื่อนๆ ประทับใจกันไหมไลฟ์วันนี้
พระไทยเจ้าขุนศรีสนองค์เมื่อคืน
ความจำดีซะด้วย
โคตรเด็ดอันนั้นนะพี่
ความจำดีซะด้วย
โหตลับเถงด้วยอืม
ตลับสามหมื่นทำไม่ได้
ตลับเถงใช่พี่โคตรสุดเลย สองสี่แปดสี่เจ้าคุณสี่สน อืม
เวลาใส่ตลับแล้วท่านดูนะ นะ
ใช่สุดจริง คลาสสิกโหพี่
ปูสุกกับแปลกนะเวลาพระท่านเนี่ย
มีค่าเลย
เข้าตลับอะไรแล้วเนี่ย
อืม แทงปกเก้าอ้าวสุดยอดครับพี่ เสื้อเกาะละราชบุรีหลวงพ่อแมนอ่า ใส่ตลับแล้วดูสง่าเลยครับอาจารย์ เพชรแท้แสบตาโอ้โห แบ่งแบ่งแบ่งเลยองค์นี้
เอาไว้กับผมนี่แหละ
โอ้พี่
นะอันนี้เขามีไว้อวดกัน
สองนาทีจัดมา พร้อมตลับไปเลย สวัสดีพี่อาเซนลูแปงครับส่งดาวเก้าสิบเก้าดวงประวาจารย์พรุ่งนี้เปิดหลวงพ่อจูวัดดอนกลอยแบ่งให้ละองค์นะครับ เขาอยากได้พ่อจูดอนกลอย
ครับ
ประมูลองค์นี้ที่สุดของที่สุดมาแล้ว
อ้าว
เจ้าของเก่าเป็นนักสะสมแน่ดูจากตลับแบบนี้แล้ว โอ้โห มีวิเคราะห์ด้วย
นี่ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นพระชัยวัด นะแหลมฟ้าผ่าสองสี่เก้าสี่เจ้าคุณสีสนแต่ประเด็นคือ แดง น้อยกว่าเหลืองแดง แพงกว่าเหลืองและ
ใช่
หูตาปากจมูกกระพริบ
อ่า สมัยก่อนแลกกันหลักแสนเลยนะอาจารย์แหลมฟ้าผ่าเนื้อแดง
เราไม่เจอแล้ว
โอ้มาแล้วครับเปิดแรกสี่หมื่นอ่าจะ
เอาไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่รวมตลับจะง่ายกว่าไหม
จะรวมตลับหรือไม่รวมตลับดีครับรายการนี้พายอดนิยมของวงการ
หาไม่เจอแล้วคืออะไรที่เป็นของเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะ หลักแสนหมดอยู่แล้วหมดมาจากวงการแล้วครับเพราะเขาโด่งดังมานานคนแขวนแล้วนะชีวิตดี
พระชัยฟ้าผ่าสุดยอดแล้วครับอ่า
เอางี้แบ่งปันอย่างนี้จะง่ายไม่เอาตลับลดให้สามหมื่น
แม่เอาตลับลดให้สามหมื่น
อ่าอย่างนี้ง่ายไหม
อ่า
ถ้าไม่เอาตลับลดให้สามหมื่น
จัดไปครับอ่าอยากได้มานานแล้วเนื้อแดงโอ้โห สุดๆครับวันนี
เห้ลืองยังสี่หมื่น
อืม
แดงประเมินค่าไม่ได้เก็บอะไรที่ยอดนิยมเก็บอะไรที่สวยเก็บชนะครับสองนาที
บัวเด้งๆเลยสองนาทีครับเปิดเลขมาเวลาเดิน พิมพ์เริ่มไปแล้ว
ไม่เอาตลับลดให้สามหมื่น
ไม่เอาตลับรถให้สามหมื่นนะครับมาแล้วครับเปิดแรกสองหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
ตลับสามหมื่นทำไม่ได้ครับ
พระสวยทองสวยมาที่สองหมื่นบาทครับเปิดแรกครับมาที่สามหมื่นบาทแล้วอยู่ที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สามหมื่นห้าพันบาทมาที่สี่หมื่นบาทแล้วพี่ประพลบาทใส่มาสองหมื่นไม่ทันอยู่ที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้าย มาที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับมีทะลุแสนแน่องค์นี้ อยู่ที่สี่หมื่นบาทมาที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
สี่หมื่นนี่เท่ากับพระหมื่นห้า
มาที่สี่หมื่นห้าพันบาทแล้ว รุ่นนี้ทันสังฆราชแผ่เสกด้วย
ไม่ไม่อันนี้เจ้าคุณสีเต็มเต็มครับ
เจ้าคุณสี่เต็มเต็มครับพี่
แต่แดงอ่ะมีน้อยกว่าเหลือง
อ่า
เห็นไหมน้ำท่วมแดงเท่าไหร่อ่ะห้าแสนเหลืองเท่าไหร่อ่ะสามแสน
ใช่ อยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย ไม่เคยได้เห็นของแท้สวยสุดๆเลย อยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สี่หมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
สี่หมื่นแปดเท่ากับพระหมื่นแปด
โอ้โห มาที่ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาทเท่ากับพระสองหมื่น
มาที่ห้าหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย
ห้าหมื่นสองเท่ากับพระสองหมื่นสอง
โอ้โห
พระชัยวัดเจ้าคุณศรีสนเนื้อแดงแล้วสวยมีหน้ามีตาเออ
อยู่ที่ห้าหมื่นสองพันบาทมาที่ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย มาที่ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยครับราคาสุดท้ายครับมาที่ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยมาที่ห้าหมื่นห้าพันบาทแล้ว ยังไม่ได้ค่าพันเลย อยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ ไหลสดคุณภาพอันดับหนึ่งองค์นี้เช้าหนึ่งแสนยังถูกเลยครับสำหรับผม เนื้อแดงนับองค์ได้โอ้โห
ต้องบอกแล้วหูตาปากจมูกหน้าตาเด้งๆไม่เอาตลับรถไปสามหมื่น
มาที่ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ห้าหมื่นห้าพันบาทแล้ว
พระแบบนี้นะไม่ใช่ว่าจะมีให้เก็บ
มาที่ห้าหมื่นหกพันบาทมาที่หกหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หกหมื่นเก้าพันบาทแล้วอยู่ที่หกหมื่นเก้าพันบาทที่พี่วงพัน
พระแบบนี้ พระแบบนี้คือพระที่นักสะสมพระเครื่องแสวงหาที่จะได้ครอบครองครับ
โอ้โห ปิดไปแล้ว ปิดไปที่พี่วงพันนะครับ หกหมื่นเก้าพันบาททวนที่อื่นโดนเป็นแสน
วัตถุมงคลแบบนี้คือวัตถุมงคล ที่นักสะสมแสวงหาว่าเมื่อไหร่จะมีผ่านมาให้ได้ครอบครอง โหแล้วอันนี้เนื้อแดงด้วยหูตาปากจมูกชัดๆเลยครับ
โอ้โห สุดจริงครับพี่วงพัน หน้าตามีชีวิตโอ้โหมากันเต็มเลยพี่ โอ้โหพี่วินปอมก็ไม่ทันนะครับนี่พี่สุพจน์ก็ไม่ทันพี่เล็กมังกรทองพี่โอภาสโอ้โห ซุ้มกันเพียบ
ซุ่มเบียบ
อ่าอยากชมหน้าผาแม่กองในกล้องวันนั้น
โอ้ยพรุ่งนี้จัดเต็มให้ผมรับปากมาหลายวันแล้วนะแต่ว่า นะ ไม่ได้แบ่งปันสักที